ผมได้ยินมาว่าทีมที่ทำเนี่ยทุกซอกทุกหลืบตึกทุกตึกเขาพยายามทำให้มันไม่เหมือนกันเลยนี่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 ตรงนี้ที่เด็ดเขาสามารถกดปุ่ม อ้าว
ปุ่มหาย
ชิบหาย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูแบบ Minecraft ประเทศไทยที่แบบช่องมิสเตอร์บีนนะ อันดับ 2 โคตรเสียดายเลย เดี๋ยวเรามาดูช่องพี่ปิมกัน พี่ปิมเขาพาทัวร์แบบ Minecraft ประเทศไทย โคตรสวย
ผมได้ยินมาว่าทีมที่ทำเนี่ยทุกซอกทุกหลืบตึกทุกตึกเขาพยายามทำให้มันไม่เหมือนกันเลยนี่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 ตรงนี้ที่เด็ดเขาสามารถกดปุ่ม อ้าว
ปุ่มหาย
ชิบหาย ตามชื่อคลิปวิดีโอเลยคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเราจะมาทัวร์ map ที่คนไทยสร้างที่อยู่ในคลิปวิดีโอของมิสเตอร์บีทโหจะน่าเสียดายแค่เราดูในคลิปวิดีโอมันก็สวยมากแล้วนะนี่ยังไม่ชนะอีกเหรอ
โหตลาดน้ำ
ผมก็เลยไปสืบเสาะมาว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยคนสร้างเนี่ยมีทีมทำประมาณ10กว่าคนคุณผู้ชมนี่คือ
โอ้
channel YouTube ของคนที่สร้างคุณผู้ชมครับ TJC นะครับเขาใส่ไว้เลยดาวน์โหลด map ฟรีได้ที่ Discord นี้บาบาบาขออนุญาตไม่รับ donate นะครับโอ้โห
อืม
สุดยอดน้ำจิตน้ำใจใครที่อยากดาวน์โหลดเข้าไปดูใน map อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ตรงนี้เลยนะครับผม channel TJC นะครับอันนี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปฟังในคลิปวิดีโอมาโอ้โหเขาทำกัน
โอ้ย
โอ้โห
เกตมังกรนะ
เดี๋ยวไอ้นี่คือเกล็ดพญานาคที่เราเห็นกันในคลิปวิดีโอคุณผู้ชมผมเนี่ยไปนั่งฟังมานะครับผมเขาทำกันเนี่ย10
เนาะเก็บพญานาคด้วยวะ
กว่าคนคือมีทั้งกะเช้าแล้วก็กะกลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนโอ้โห2 อาทิตย์นะใช้เวลาแค่2 อาทิตย์เองคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรในแมปบ้างนะครับอ๋อ ในส่วนนี้น่าจะเป็นตลาดน้ำคุณผู้ชมบ้านเรานี่ตลาดน้ำเยอะนะครับผมมีหลายที่คุณผู้ชมครับที่ผมไปบ่อยๆเนี่ยจะเป็นตลาดน้ำดอนหวายนะครับโอ้โหนี่สวยเลยสวยเลยโอ้โหทำละเอียดจังเลยคุณผู้ชมนี่
โคตรเหมือน
ทุกอย่างมีกิมมิคหมดเลยด้านนงด้านในนะครับโอ้โหกิมมิคละเอียดมาก อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยเสียงแมว
อุ้ย อ๋อนี่เป็นร้านขายสัตว์ครับคุณผู้ชมครับดูดิ
คาเฟ่แมวอ่ะ
เป็น feel คาเฟ่หรอมาเล่นกับน้องหมาน้องแมวอย่างนี้หรอหวัสดีจ้า เราสามารถเอาของให้สัตว์ได้ไหม เอาแครอทให้กินเขาจะกินไหม อ้าวชิบหายแล้ว นี่พาคุณผู้ชมทัวร์ยาวๆเลยนะครับนี่มุมนี้สามารถทะลุไปต่อด้านในได้ซึ่งด้านในจะเป็น feel ตลาดน้ำครับนี่ถ้าเป็นดอนหวายนะโอ้โหตรงนี้จะเป็นที่ขายของเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โห้
โอ ยโคตรสวย
สวยมากคุณผู้ชมเด็กไทยมันเก่งจังวะเนี่ยโอ้นี่มีเรือครับมีเรือเรือดีได้ไงใครบอกไม่มีเรือปี๊ดนี่ตลาดน้ำจะไม่มีเรือขายของได้ไง นะครับนี่แล้วใส่หมวกเหมือนเป็นหมวกคนขายของอะคุณผู้ชมนี่แลกเปลี่ยนสินค้ากันทำดีจังเลยอะวันนี้ผมดูละเอียดเลยนะคือเจาะทุกมุมเลยคุณผู้ชมภูมิใจมาก อุ้ยอันนี้คืออะไรอะ
รถตุ๊กตุ๊กวะ
รถตุ๊กตุ๊ก
โอ้ยอย่างเหมือน
นี่คือรถตุ๊กตุ๊กครับคุณผู้ชมครับดูดินี่นั่งเลยไปเลยพี่เข้าสาร นี่มีเด็กวิ่งเล่นกันนะครับนี่รถแท็กซี่ก็มี ดูดิเข้าใจทำเนาะเอาคันโยกเนี่ยนะครับผมมาเป็นกระจกข้างนะครับเห็นไหมแท็กซี่ส่วนบุคคลโอ้โห ถ้าเรามองใกล้ๆเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันเป็นบล็อกใช่ไหมแต่ถ้าเรามองไกลๆเว้ยคุณผู้ชมอะ แท็กซี่เลยนะเป็น feel แท็กซี่เลยคุณผู้ชมสวยมากโอ้โหเลยนี่สายไฟนี่ เมืองไทยเราต้องอย่างนี้สายไฟระยงระยางแบบนี้โอ้โหเก็บรายละเอียดเนียบมากคุณผู้ชมตรงน้ำมีดอกบงดอกบัวนะแล้วคือทุกจุดเขาใส่รายละเอียด detail อยู่ข้างในหมดเลยครับไม่ใช่แบบปั้นมาแบบแปะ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 มาเป็นโครงสร้างแต่ว่าข้างในจะมี item มีของอยู่ในนั้นตลอดโอ้โหนี่เป็นในส่วนของตลาดน้ำครับผมทนไม่ไหวแล้วผมอยากเห็นพญานาคใกล้ๆครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ ย
โอ้โหสวยมากคุณผู้ชมดูมุมนี้ดิ
ดูตัวโคตรใหญ่
โอ้โห สังเกตตรงเกล็ดครับเขาต่อทีละบล็อกทีละบล็อกทีละบล็อกให้มันได้เกล็ดขึ้นมาคุณผู้ชม เค เราไม่ชนะได้ยังไงวะเนี่ยเราอาจจะอวยประเทศเราอะนะแล้วดูตรงน้ำรายละเอียด detail คลื่นน้ำคุณผู้ชมแล้วตรงนี้เป็นเกล็ดนะครับคือเรามองใกล้ๆเนี่ยเรามองเป็นบล็อกแต่ถ้ามองไกลๆเนี่ยมันคือเกล็ดเลยมันคือเกล็ดของพญานาคเลยคุณผู้ชมหรือว่ามิสเตอร์บีทไม่ชอบพญานาคทำไมอะ <laughs> ผมว่าจุดขายเลยพญานาคเนี่ย เสียดายส่วนนี้ก็ทีเด็ดคุณผู้ชมเราไปดูตรงส่วนของเมืองกันดีกว่านะครับผมได้ยินมาว่าทีมที่ทำเนี่ยทุกซอกทุกหลืบตึกทุกตึกเขาพยายามทำให้มันไม่เหมือนกันเลยการออกแบบดีไซน์ด้านในเนี่ยรายละเอียดคือเขาพูดในคลิปวิดีโอแล้วว่าเขาพยายามไม่ให้มันเหมือนกันมันจะได้รู้สึกถึงความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหใช้เวลานานมากในการทำตึกนี่แท็กซี่บ่งบอกความเป็นไทยเลยแท็กซี่เนี่ยแม่งขึ้นป้ายว่างแต่ไม่รับผู้โดยสารจะออกมาขับทำไมวะ
อื ม
<laughs> นี่ตามซอกตามซอยคุณผู้ชมรถเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เลยนี่ดูตึกคุณผู้ชม
โอ้ย
เราไปดูด้านในกันคุณผู้ชมโอ้โหนี่ด้านใน โอ้โห คือจริงจังมากไม่ได้ทำเล่นๆนะคุณผู้ชมดูอันนี้ห้องอะไรวะเนี่ยห้องเชือดเลยไม่ใช่ฮะ <laughs> นี่คุณผู้ชมดูเป็น feel คอนโดแต่ละห้องแต่ละห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเตาทำอาหารมีตู้เย็น blah blah นี่แล้วดูห้องนี้นี่การตกแต่งก็แตกต่างออกไปอีก โอ้โหคุณผู้ชมดูห้องน้ำดิมีการใส่อ่างเอาไว้แช่ตัวด้วยโอ้โห รายละเอียดโคตรโหดโหดจัดนี่อันนี้ไม่ได้ส่วนของตึกนี้นะคุณผู้ชมเรามาดูอีกตึกหนึ่งนะครับ ฟึบนี่อีกตึกหนึ่งการดีไซน์ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยคุณผู้ชมอันนี้ออกแนว modern ทันสมัยหน่อยเราเคยเห็นใช่ไหมมันจะมีโมเดลอยู่กลางโรงแรมอ่ะและนี่ chandelier เป็นไงโอ้โหรายละเอียด
โอ้ยสนามมวย
โอ้โห มีสนามมวยด้วยว่ะคุณผู้ชม เชี่ยอย่างเจ๋งนี่แล้วมีคนแบบมาดูมวยแบบสดๆคุณผู้ชมโอ้โห สุดยอดอ่ะ ด้านล่างเป็นเหมือนเป็นฟอนต์นะครับผมที่คอยรับลูกค้านะครับและตรงนี้ก็เป็นด้านล่างแล้วนะครับและนี่คือเสาชิงช้าคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นเรือนกระจกเป็น feel BTS ป่ะ สถานีรถไฟอะไรแบบนี้ป่ะนี่คืออะไรอ๋อนี่ร้านขายเสื้อผ้าครับอ๋อนี่เป็นห้างอ๋อมันคือห้างไม่ใช่ BTS คุณผู้ชมเพลินจัดว่ะแม่งเพลินจัดเลยอะแค่ทัวร์ก็เพลินแล้วคุณผู้ชมโอ้โหแล้วนี่คือตึกมหานครครับตึกดังๆในกรุงเทพอะคุณผู้ชม
โอ้ยตึกโคตร สวย
โอ้โห และรายละเอียดนี่คือคุณผู้ชมดู ว้าว เหมือนเป็น อาคารจอดรถเป็น feel ที่จอดรถคุณผู้ชมโอ้โห โอ้โหรายละเอียดดีจัดโอ้โห ขออนุญาตดูรายละเอียด detail นะครับของห้องพักต่างๆนะคุณผู้ชมนี่โอ้โห เตียงเป็น king size เลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูข้างใน
โอ้ยโคตรสวย
สังเกตว่าไม่เหมือนกันเลยแต่ละห้องแต่ละชั้นมีการออกแบบที่แตกต่างกันออกไปเว้ยคุณผู้ชมขอไปดูชั้นดาดฟ้านิดนึงครับของตึกมหานครนี่ชั้นดาดฟ้าครับโอ้โหสวยมากคุณผู้ชม โอ้โหตึกมหานครสวยมาก ตึกใบหยกรู้สึกว่าแถวแถวชั้นบนจะเป็นร้านอาหารครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเขาน่าจะทำไว้สำหรับร้านอาหารเลยขอดูตึกด้านในหน่อยโอ้ยผมชอบ chandelier มาก ทำดีมากอันนี้เป็นห้องพักครับ ใส่ทีวีให้ด้วยรายละเอียดใส่ทีวี เป็นไงล่ะคุณ รายละเอียดดีมากคุณผู้ชมนี่มีที่ไว้สำหรับอ่านหนังสือด้วยนะครับ เฮ้ย
โคตรดี
อันนี้มันตึกตัวจีนี่ใช่ปะโอ้โหเก็บรายละเอียดดีจัดโอ้โหและด้านหลังคุณผู้ชม นี่คือวัดพระแก้วครับนี่วัดพระแก้วเลย ผมอยากเห็นด้านในแล้วว่ะ โอ้โหและด้านซ้ายเหมือนเป็นสวรรค์เลยครับ
โอ้โห สวย
มีเหมือนเป็นลอยกระทงด้วยนะคุณผู้ชม มีเรือเขาเรียกว่าอะไรนะสุวรรณหงษ์ใช่ไหมโอ้โหรายละเอียดดีจัดคุณผู้ชมมองมุมนี้เนี่ยเหมือนมีทหารพายเรืออยู่ด้วยผมควรจะเอาตรงไหนก่อนเราไปฝั่งวัดพระแก้วก่อนไหม โอ้โหนี่นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือทำไมเหมือนนักโทษเลย อ๋อพระ ใช่ไหมใช่พระใช่ไหมอ๋อเนี่ยเดินสำรวมไงพระโอ้ย พระเขานี่เลยดิรูปปั้นพระด้านไหนคุณผู้ชมนี่ ก็ทำดีนะมองไกลๆก็ดูเป็นรูปปั้นพระนะครับแต่จะให้มันลงรายละเอียด detail ให้เป็นหน้าเลยมันคงจะยากเกินไปนะครับแต่ดีครับแค่นี้ก็สวยแล้วคุณผู้ชม นี่มีพระเดินอยู่นะครับนี่สนทนาธรรมกันโอเคคุณผู้ชมถ้าใครเถียงกันไม่ใช่พระพี่พิมพ์พระนะครับนี่มีคนกราบอยู่พระนะฮะก็ไม่น่ามีใครเถียงหรอก <laughs> ขอดูด้านในหน่อย เข้าไปดูได้ปะ โอ้สวยมากครับ อ๋อนี่คือเหล่ารายชื่อคนที่ทำแผนที่นี้ขึ้นมาคุณผู้ชมนี่ คือรายชื่อของคนที่ บิวขึ้นมานะครับสวยมากครับสวยมากครับ โอ้รายละเอียดวัดพระแก้วดีมากปกติควรจะมียักษ์หน่อยใช่ปะผมว่ามีแต่ผมหาไม่เจอปกติยักษ์จะยืนเฝ้าอยู่คุณผู้ชม
โอ้โห สวย
นี่คือการเกิดจากบล็อก เอาบล็อกมาวางวางวางทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวินั่นคืออะไรอ่ะเหมือนเป็นไอ้นี่ชิงช้าป่ะอ๋องานวัดงานวัดโอเค
งานวัด
ขอดูหน่อย อันนี้ขายเนื้อนี่โอ้ยรายละเอียดดีจังเลยอันนี้ชิงช้าสวรรค์ครับคุณผู้ชมครับผมขึ้นได้ไหมผมขึ้นได้ไหมขอขึ้นหน่อยจ้าประตูฝั่งนี้ ไปด้วยจ้า เฮ้ยว่าแต่เต็งชื่ออะไรอ่ะ ผมชอบงานวัดมากเลยอ่ะ นี่ลูกโป่งนะครับผมอันนี้คือลูกโป่งใช่ไหมโอ้นี่ร้านขายของกินคุณผู้ชมนี่ขายเนื้อย่างนะครับมีรถจอดด้วยเดินดูงานวัดกันนะครับ
โคตรดี
ชื่ออย่างเพลินอ่ะเพลินจัดงานวัดเพลินจัดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้คือรถรางคุณผู้ชม เอาไปยังไงวะเนี่ยเอาแม่งเอ้ยโดนทุบเขาขอไปด้วย ปูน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 เป็นรถรางคุณผู้ชมดีดีดีนี่จะเป็นรางนะคุณผู้ชมนะโอ้เลยอุ้ยม้าหมุน ม้าหมุน ม้าหมุนด้วย คุณแล้วม้าหมุนทำดีนะครับม้าตัวเบลเลอร์เลยคุณผู้ชม นี่เนี่ยดูดิเขาเข้าใจทำนะเขาเอาดอกนั่นดอกนี่เนี่ยมาทำเป็นหางม้า เก่งจังเลยอ่ะเอาล่ะ แค่นี้ไอ้ปิมก็นั่งม้าหมุนแล้วเด้อ โอ้โห
โอ้ยพระ
แล้วคุณผู้ชมดูเขาบิวขึ้นมาเป็น feel แบบองค์พระใหญ่อะมุมนี้เนี่ยเราได้เห็นทั้งพระองค์ใหญ่นะครับผมและด้านหลังก็เป็นพญานาคด้วย เหมือนคิดไว้แล้วเหมือนคิดไว้แล้วว่าถ้ามองมุมนี้มันจะใช่สุดยอดทำดีจังเลยอ่ะ โอ้ผมพูดคำว่าดีกี่คำแล้วเนี่ยวินี่เมืองโบราณนี่คุณผู้ชมเมืองโบราณผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมนะเอาถ้าผมคุ้นปากหน่อยก็ปางสามยอดอะไรอย่างเงี้ยที่ลพบุรีเคยไปอ่ะที่ดูการใช้บล็อกการใช้อิฐคุณผู้ชมดูด้านหน้าเรา
โอ้โหสวยไงเนี่ย
เป็น feel สวรรคาลัยนึกออกปะใครดูหนังแนวจักรๆวงๆไหมเหมือนเป็นสวรรค์นะอ่ะเป็น feel สวรรค์นะคุณผู้ชมนี่มียักษ์ยืนอยู่โอ้โห นี่ตรงนี้ทีเด็ดเขาสามารถกดปุ่ม อ้าว
<laughs> พัง
ชิบหาย แย่แล้ว แย่แล้ว อันนี้ไหมปุ่มอันนี้ไหม
โอ้โหตอนคืนโคตรสวย
โอเค นี่มีพลุ มีพลุคุณผู้ชมโอ้โหแล้วคือพอเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนปุ๊บเป็นอีก feel หนึ่งเลย ฝีมือเด็กไทยอ่ะบอกผมว่า Minecraft มันทำได้ขนาดนี้ผมไม่มีวันเชื่อจนผมได้เห็นเองกับตาเว้ยนี่คือบล็อกครับ บล็อกสี่เหลี่ยมๆเอามาวางต่อกันเล่นมุมเล่นทิศทางเหมือนอยู่บนสวรรค์นะคุณผู้ชมเหมือนไหมเหมือนไหม ดูดิเหมือนเราอยู่ในสวรรค์เลยครับนี่อันนี้เหมือนเป็นกิเลนป่ะ คือรู้ตัวเลยนะผมก็ไม่รู้เรียกถูกเรียกผิดนะคุณผู้ชม สวยว่ะ สวยมากอ่ะ เหมือนเราท่องอยู่บนสวรรค์เลยความรู้สึกผมแบบนั้นเลยคุณผู้ชม ราหูอมจันทร์
โอ้โหดูแสง
โอ้โห
อย่างสวย
กินขาด โอ้โห นี่ด้านในเป็นที่สำหรับอ่านหนังสือนะครับ โอ้โห สวยจริงสวยจังสวยจังกะละมังตั้งเด่เลยคุณผู้ชม เนี่ยผมว่าถ้าเรามองมุมเนี้ย มันสื่ออะไรได้หลายอย่างอะเนอะด้านซ้ายก็เป็นวัดพระแก้วนะด้านขวาคือแบบความศิวิไลอะ บ้านเราเนี่ยมีทั้งวัฒนธรรมที่สวยงามนะครับแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะชอบมากเลยชอบมาก ขอบคุณทีมงานผู้พัฒนานะครับที่เสียสละแรงกายนะครับผมทำมอดแผนที่นี้ขึ้นมานะครับสุดยอดมากๆเลยพอเป็นตอนกลางคืนจะเป็นอีก feel หนึ่งเลยนะคุณผู้ชมเนาะเราดูตอนกลางวันเป็นอีกแบบใช่ไหมพอตอนกลางคืนจะตกเป็นอีก feel หนึ่งเลยตอนแบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดินอ่ะคุณผู้ชมครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาดูใน map นะผมก็พยายามแบบไปทุกที่เท่าที่จะไปได้แล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองเข้ามาสัมผัสเองนะครับนี่เลยช่อง TJC นะครับนี่เขาปักไว้เลยนะครับผมดาวน์โหลดได้นะครับใน Discord เลยวันนี้ขอบคุณมากครับผมชอบฝากกดไลค์ Subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปวิดีโอถัดไปครับสวยมากครับ
คลิปจบแล้ว โอ้โห ดูแล้วก็เพลินดีว่ะ สุดยอด โอเค มาดู บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า